เฮ้ย เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยอ่ะ เฮ้ยสีน่ารักมากทุกคน ชอบอ่ะ สวัสดีค่ะมุกกี้นะคะจากเพจ Mooky Beauty ยี่สิบเอ็ด ค่ะมีสดิ้งมากเลย <laughs> ค่ะวันนี้นะคะมุกจะมาแชร์เทคนิคการแต่งหน้าโทนส้มเนาะแล้วก็ดูสวยดูแพงนะคะในราคาแค่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะซึ่งเป็นเครื่องสำอางจากเซเว่นนั่นเองค่ะนี่เลยลุคนี้นะคะนี่ ดูเป็นไงกันบ้างเอ่ย คือเครื่องสำอางพวกนี้นะคะมุกไม่ได้ไปซื้อเองนะคะมุกสั่งในแอปของเซเว่นค่ะซึ่งก็จิ้ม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 มาไม่รู้ตัวไหนดีไม่ดีซึ่งเอามาสุ่มดูว่าตัวไหนใช้ดีไม่ดีก็จะมาบอกเพื่อนๆในคลิปนี้เลยนะคะพูดตามจริงนะคะตัวไหนดีบอกดีตัวไหนไม่ดีบอกไม่ดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ราคาให้เนาะว่าซื้อมาตัวไหนเท่าไหร่บ้างเนาะ ยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ หลังจากเราลงสกินแคร์ของเราไปแล้วนะคะเราจะมาเริ่มขั้นตอนที่ ลงรองพื้นก่อนเลยค่ะของมุกใช้ Maybelline Fit Me นะคะ เป็นสีสองสองแปดค่ะสำหรับผิวสองสีนะคะก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ากับผิวมุกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ารอดหรือไม่รอดนะ กันเดี๋ยวเรา แตะดูก่อนนะ เหมือนจะสีเดียวกับผิวเราเลยนะเนี่ย สีเดียวกันเป๊ะเลยอ่ะ นี่ไม่ได้ไปเลือกเองนะคะเราสั่งจากแอปพลิเคชันของ เซเว่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กักตัวเนาะเราก็ไม่กล้าไปไหนก็เลยสุ่มๆเอาเลยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่เนื้อเขาดีมากเลยอ่ะ ไม่เคยลองเลยนะเนี่ยก็ปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะดูสิเห็นไหม ตัวนี้นะคะเป็นแบบเนื้อ matte นะคะแล้วก็ป้องกันแดดด้วย เอส พี เอฟ ยี่สิบสองค่ะเขาปกปิดดีแล้วก็ บางเบาด้วยอ่ะเนาะเนื้อของเขามันเกลี่ยง่ายมากเลยส่วนตัวคิดว่าถ้าเต็มสิบก็ให้สักแปดแล้วกันค่ะ ตัวต่อมาเลยค่ะแป้งพับของเขานะคะมุกก็ใช้ของ Maybelline Fit Me เหมือนเดิมนะคะสีเอ่อหนึ่งสองแปดนะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ย เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยอ่ะ ตัวแป้งพับของเขานะคะ มุกว่าเขาปกปิดดีนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันบางเบามากอะเหมือนรองพื้นเลย เลิศ อันนี้ก็ให้แปดแล้วกันค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ที่เขียนคิ้วของ Cathy Doll นะคะ นี่ยังไม่ได้แกะลองเลยนะ สี Dark Brown นะคะ สีศูนย์สองค่ะ เรียวเล็กเสียเหลือเกินนะ ดูดิ เฮ้ย หัวเขาเล็กมากเลย อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะมีนี่ด้วย มีแปรงให้นะคะ เขียนง่ายค่ะ วาดโครงเส้นแล้วก็เติมเส้นขนคิ้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีเลย แต่ว่าสีของเขาอะค่ะ เวลาเขียนมันชัด แต่ว่าเวลาที่เราเอาแปรงมาปัดมันแบบเนี้ย สีมันแอบหายไปนะ สีมันหายไปแบบหายไปเลยอะ <laughs> เราก็ต้องมีข้อดีข้อเสียไปนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเค อันนี้ให้สักเจ็ดแล้วกันค่ะ ตัวต่อมาค่ะ มุกจะใช้มัสคาร่านะคะ กันน้ำไม่เป็นแพนด้านะ เดี๋ยวต้องมาลองดูกัน แต่ว่าอันนี้มุกจะเอามาปัดขนคิ้วก่อนนะคะ เวลาปัดคิ้วแล้วคิ้วล็อกมากอะคิ้วตั้งตรงเป๊ะเลย มาต่อกันด้วยการทาตาเลยนะคะ มุกใช้ของ U-Star ค่ะ ใช้สำหรับตาแก้มไฮไลท์และ bronzer เลยนะ นี่มันเป็น โฟร์ in วัน เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันใช้แล้วสีมันเป็นยังไงเนาะ นี่เลยทุกคน สีเขาน่ารักมากเลยนะ เป็นโทนน้ำตาลส้มๆนะคะ วิ้งวิ้งด้วย อันนี้ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ แล้วก็ทาตาล่างด้วยนะคะจะทาให้ถึงแค่ตรงที่เป็นรอยพับของเปลือกตานะคะ ต่อมาเราจะใช้สีนี้นะคะ ทาที่หัวตาค่ะ ส่วนตัวคิดว่าเม็ดสีเขาไม่ได้ชัดมากอะค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ทำตกแล้วไม่แตกเลยนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยดูดิ ทนมาก ส่วนตัวให้สักประมาณหกแล้วกันนะคะ เพราะว่าสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าเนื้อสีเขาสวยดีไง แต่ว่าทาเข้าไปที่ตาแล้วมันไม่ค่อยติดไม่ค่อยชัดนะคะ ต่อมาเราจะมาลงอายไลเนอร์กันนะคะ ตัวนี้เป็น waterproof ค่ะ กันน้ำนะคะ มาดูกันว่าจะโอเคหรือเปล่า อุ้ยแท่งเขาน่ารักมากทุกคน ดูดิ คิ้วมากอะ่ะ มีลายสกินแบบลายการ์ตูนน่ารักน่ารักด้วยนะ คือโดยรวมเนี่ยมุกว่าเนื้อเวลาเขาเขียนตรงเนี้ยมันชัดไง แต่พอไปเขียนที่ที่ตาของเราอะค่ะ มันแอบเขียนยากนิดนึงสีมันไม่ค่อยออกอะ เออ พอเริ่มมาเขียนทางเนี้ยเริ่มไม่ค่อยออกแล้ว ต้องเขย่านานมากกว่าจะเขียนเสร็จนะ แต่ที่ต้องยกให้เขาเลยนะคะ ก็คือสีของเขาก็คือดู เช็ดไม่ออกเลยอะอืมกันน้ำกันเหงื่อกันดินจริงๆนะ ไม่เลอะด้วยดีมากอะส่วนตัวคิดว่าให้สักเจ็ดแล้วกันค่ะ หลังจากที่เราเอามาลองที่คิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองที่ตาเราบ้างนะคะ พอไอ้ตัวนี้มา contour หน้าแล้วมัน work ค่ะ ทาตาไม่ work เท่าไหร่นะคะ แต่พอมา contour ที่หน้าแล้วโอเคเลยนะอ่ะเรา contour กรอบหน้ากันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาลงนี่เลย เอามาทาแก้มนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะของ Sis to Sis นะ Lip Eye Cheek Creamy นะคะ จะเป็นเนื้อครีมนะคะ เอาไว้ทาตาทาแก้มทาปากได้เลยนะ เป็น three in one นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าทาแก้มแล้วจะโอเคหรือเปล่าเนาะ มันให้ลุคแบบว่าดูผิวฉ่ำ dewy อะไรอย่างเงี้ย เขามีกลิ่นออกส้มๆด้วยนะ หอมอ่ะ ตอนสุดท้ายนะคะ เราจะทาลิปค่ะ ก็ใช้สีเดิมนี่เลย ส่วนตัวนะคะลืมบอกไปว่าตัวนี้มุกให้คะแนนสักประมาณแปดแล้วกันนะ เพราะว่าเขาใช้ได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากนะคะ แถมสีสวยด้วยนะ แล้วก็กลิ่นเขาแบบหอมอ่อนๆเนาะ หุยสีน่ารักมากทุกคน ชอบอ่ะ ค่ะ finish look แล้วนะคะ ดูเป็นไงกันบ้างคะว่านะคะเครื่องสำอางเนี่ยจะถูกจะแพงเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเทคนิคการแต่งหน้ามากกว่าเนาะที่ทำให้หน้าเราของเราเนี่ยดูดีได้นะคะ ก็นะคะมุกจะมาสรุปนะคะว่ามุกชอบตัวไหนกันบ้างเอาถุงมาดูก่อน นี่ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะ ชอบมากๆเลยคุ้มมากนะคะ ราคาแค่หลักสิบเองอะ่ะ ได้ทั้งตาทั้งแก้มทั้งปากเลย แล้วก็กลิ่นหอมนะคะ นี่ดู ไม่เลอะเลยอะ่ะทุกคนดูดิ เห็นปะไม่เลอะเลย แล้วก็แต่เวลาเม้มปากแอบเหนียวนิดนึงเท่านั้นเอง แต่ว่าโดยรวมคือเขาดีนะคะ ของถูกและดีนี่คือชิ้นที่หนึ่งเนาะ และชิ้นต่อไปค่ะ นี่เลย แป้งพับตัวนี้นะคะ หน้าเนียนมาก ชอบมาก แน่นอนว่าจะซื้อมาใช้อีกนะคะ ตัวต่อไปก็คือเนี่ยค่ะ รองพื้นของเขานี่แหละของ Fit Me นี่แหละ ตัวนี้ดีเหมือนกันนะ ชอบมากๆเลยนะคะเสน่ห์ของเครื่องสำอางที่เซเว่นนะคะ ก็คือหนึ่งคือเขาราคาน่ารักเนาะ หาซื้อได้ง่ายแล้วก็แต่งออกมามันก็ดูโอเค เรื่องของเทคนิคมากกว่านะคะ ในการแต่งหน้า ส่วนเครื่องสำอางจะติดทนไม่ติดทนก็อีกเรื่องนึงนะคะ แต่โดยรวมคือมุกว่ามันโอเคนะในระดับราคาเครื่องสำอางหลักสิบหลักร้อยนะคะ เพื่อนๆชอบนะคะ คลิปที่มุกทำฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของ Mooky Beauty ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ